สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับทักทายนะครับ หลังจากต้นนี้นะครับ เมื่อวานแอดมินก็จับรางวัลไปแล้วนะครับ ก็เป็นผู้ โชคดีนะครับ ต้นนี้ก็เป็นพี่แมงซอนะครับได้ไปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนรอให้ไม้แห้งนะครับ คาดว่าครับตอนนี้อากาศดีนะ อากาศร้อนนะครับ คาดว่าวันพุธนะครับจะส่งได้นะครับนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าครับต่อไปก็ขั้นตอนนะครับสำหรับ ท่านมือใหม่ที่ไม่เคยนะครับ ไม่เคยปลูกนะครับเมื่อวานพี่เขาก็ทักมาอยู่ว่ากลัว นะครับมีความ นะครับกลัวว่าเดี๋ยวปลูกแล้ว นะครับ เดี๋ยวกลัวเน่าเดี๋ยวกลัวปลูกไม่ติดนะครับ ก็นะครับ ขั้นต้นนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับรอนะครับ ผมก็แจ้งไปแล้วนะครับว่า สำหรับท่านที่ได้ไปนะครับ รอ 15 วันนะครับ ท่านอาจจะแต่งให้นะครับรากฝอยเล็กๆเนี่ยนะครับ ใช้คัตเตอร์หรือมีดคมๆนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็ทำการตัดแต่งนะครับ รากฝอยนะครับ รากฝอยให้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ก็เหลือปลายรากไว้สักเนี่ยนะครับรากอย่างเงี้ยนะครับ 2-3 เส้นนะครับ ปลายรากอย่างเงี้ยครับมีราก3เส้นแล้วก็อาจจะแต่งนะครับ แต่งรากเล็กๆออกไปเพื่อให้เขามีรากหลักนะครับ รากหลัก รากหลักนะครับอันไหนที่นะครับ ที่ขัดกันอยู่ก็สามารถตัดแต่งออกนะครับ ให้ดูโปร่งๆนะครับ ให้ดูโปร่งๆหรือว่าจะไม่แต่งเลยก็ได้นะครับปลูกเลยก็ได้นะครับ ก็ รอนะครับถ้าตัดแต่งก็รอ15วันก็รอปลูกนะครับ ปลูกโชว์ประมาณนี้ทำภูเขาขึ้นให้เขาตั้งอยู่แล้วก็ปลูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้รากโชว์รากนะครับ ให้ปลายรากลงไปสักครึ่งหนึ่งก็พอนะครับ ปลูกนะครับ อาจจะตัดแต่งหรือไม่ตัดแต่งก็ได้นะครับ ก็รอหลังจากได้ไม้ก็รออีก15วันนะครับ ก็หลังจากขั้นตอนนะครับ ในการรอนะครับ เราก็จะไปหานะครับ กระถางนะครับ กระถางชวนชมนะครับ กระถางกลมเตี้ยนะครับ ไซส์นี้ก็ขึ้นกระถาง40ได้นะครับ แล้วก็ดินปลูกนะครับ ดินที่มีขายตามร้านต้นไม้ทั่วไปนะครับ ก็ไปซื้อมานะครับ อุปกรณ์ที่ในระหว่าง 15 วันที่รออยู่นะครับ เราก็จะไปหาซื้อนะครับ ดินปลูกนะครับ ที่เป็นดินหมักใบก้ามปูหรือดินปลูกทั่วไปก็ได้นะครับ แล้วก็ มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับ มะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับ นะครับ ก็ผสมกับอัตราส่วน1:1นะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยเม็ดละลายช้านะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับสูตร เสมอก็ได้นะครับ16 16 16หรือว่า13 13 13ก็ได้นะครับหรือว่าจะซื้อแบบแบ่งขายก็ได้นะครับ ที่ร้านที่เราไปซื้อนะครับ ดินหรือกระถางนะครับ แบบปลีกแบ่งขาย10 บาท 20 บาทก็มีนะครับเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับซื้อมาก็พอสำหรับ1ต้นนะครับเอาไปรองพื้นนะครับ เราได้มากากมะพร้าวเราก็เอารองพื้นนะครับ รองก้นกระถางนะครับสักประมาณ2ข้อนิ้วนะครับความสูงแล้วก็เอาดินปลูกนะครับ ดินปลูกผสมกับ ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับนะครับ อัตราส่วน1:1แล้วก็ นะครับ เอาขึ้นมานะครับ ให้เสมอขอบกระถางให้ดินนะครับ ให้ดินนะครับ เหลือ นะครับสักประมาณนี้นะครับ2ข้อนิ้วนะครับให้เกือบเต็มกระถางนะให้เหลือไว้ประมาณนี้แล้วก็ทำภูเขาขึ้นมานะครับ ทำภูเขาขึ้นมาให้สูงกว่า นะครับกระถางนะครับสูงกว่ากระถางนี่แหละเวลาเราตั้งแล้วให้นะสมมติว่าขอบกระถางประมาณนี้นะครับ ให้เสมอขอบกระถางให้ต้นไม้สูงกว่ากระถางประมาณนี้นะครับ ทำภูเขาขึ้นมาไว้แล้วก็ให้วางนะครับ วางแล้วก็ให้รากเขา ขึ้นมาถึงประมาณนี้นะครับแล้วก็กลบดินโดยรอบนะครับ กลบดินโดยรอบแล้วก็หาอะไรนะครับมาทำ นะครับ ที่ครอบข้างๆแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวปิดไว้นะครับ ปิดไว้ให้ นะครับ ปิดไว้ให้รากเขาไม่นี่นะครับ รากนี้เราก็จะได้จัดเรียงรากให้ดูนะครับ จัดเรียงรากให้เขาเป็นระเบียบนะครับ ตามสบายตามสะดวกเอาแบบฟรีสไตล์นะครับตามชอบนะครับ จัดรากตามชอบใจเลยนะครับ สำหรับต้นนี้ก็สวยมากนะครับ ดูอาการแล้วนะครับ แห้งๆดีๆแห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับ หลังจากวันหนึ่งผ่านไปนี่ก็โอ้โหราก สวยมากนะครับ ท่านอยากจะแต่งก็แต่งนะครับหรือว่าไม่แต่งก็นะครับ แต่ถ้าไม่แต่งก็จะดูรกนะครับแต่ถ้าท่านยังไม่เคยนะครับยังไม่เคยแต่งก็ ปลูกแบบนี้เลยก็ได้นะครับปลูกแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะเลาะแบบเส้น รากฝอยๆเล็กๆทิ้งนะครับให้เหลือรากหลักสัก อย่างต้นเส้นนี้ มีเส้นเดียวแล้วก็รากแต่งลงมาให้เป็นเส้นเดียวเลยนะครับ รากนี้มีรากฝอยเยอะแล้วก็ทำการตัดนะครับ ออกให้เหลือเส้นเดียวนะครับ ตรงนี้แตก3แล้วก็เอา1กับ2นะครับ ปลูกเลยนะครับ ต้นนี้แบบรากรอบสวยๆสุดจัด นะครับ สุดจริงๆนะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ที่ผมคัดไว้นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับ สำหรับท่านที่ นะครับ อยากจะได้ปุ๋ยหรือ นะครับอุปกรณ์นะครับ สำหรับปลูกชวนชมเดี๋ยวแอดมินจะปักลิงก์นะครับ ไว้มุมซ้ายล่างของคลิปนะครับ ลองเข้าไปหาดูนะครับเผื่อจะถูกใจท่านนะครับ เผื่อจะถูกใจท่านนะครับ สวยจริงๆนะครับรากตะขาบทำไว้นะครับ15 วันนะครับ หลังจากที่ ได้ไม้ไปค่อยเอาไปปลูกนะครับ ค่อยปลูกอีกรอบนึงนะครับ รอสัก15 วันนะครับ รอสัก15 วันนะครับ ให้รากเขียวทั้งหมดก่อนนะไม่รากเป็นเขียวๆนะครับ ให้รากเขียวทั้งหมดก่อนนะครับ